ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนออนไลน์ กลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ พบกับ Teacher ปุ๊ก นางสาวสุขุมานศรีบุญรอด รับหน้าที่เป็นผู้สอนวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ หน่วยการเรียนรู้ที่ 3 เรื่องรูปเรขาคณิต สวัสดีค่ะนักเรียนเป็นยังไงกันบ้างคะ วันนี้เป็นวันสุดท้ายของหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 แล้ว เรื่องรูปเรขาคณิต ที่เราได้เรียนกันไปทั้งหมด 7 หัวข้อด้วยกัน และวันนี้จะเป็นคลิปที่ teacher จะทบทวนทั้งหมดทีเดียวเลยว่าที่เราเรียนกันมานั้น มีอะไรที่เป็นจุดสำคัญและนักเรียนจะต้องสามารถจำได้และนำไปใช้ได้ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเมื่อนักเรียนเรียนจบเรื่องรูปเรขาคณิตแล้วนักเรียนจะสามารถวัดและสร้างมุมโดยใช้โปรเจคเตอร์แสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับความยาวรอบรูปและพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากจำแนกชนิดของมุมบอกชื่อมุมส่วนประกอบของมุมและเขียนสัญลักษณ์แทนแสดงมุมได้ค่ะ ทบทวนความรู้ และในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ที่เราได้เรียนไปทั้งหมดนะคะของเรื่องรูปเรขาคณิตวันนี้ teacher จะมาสรุปลงในคลิปนี้ทั้งหมดเลยค่ะมาดูกันหัวข้อแรกนะคะหัวข้อที่ 1 ส่วนของระนาบจุดส่วนของเส้นตรงเส้นตรงรังสีและมุมสิ่งที่เราได้เรียนนะคะไม่ว่าจะเป็นส่วนของระนาบนะคะส่วนของระนาบจุด ส่วนของเส้นตรงเส้นตรงรังสีและมุมทั้งหมดนี้นักเรียนจะต้องรู้จักกันแล้วนะคะว่าหน้าตาลักษณะของเขาเป็นอย่างไรไปดูสรุปกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ สรุปกันอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนของระนาบนักเรียนนึกออกไหมเอ่ยว่าเป็นอย่างไรถ้านึกไม่ออกให้มองใกล้ๆตัวเลยค่ะ ให้มองไปที่โต๊ะทำงานก็ได้นะคะเห็นไหมคะบนโต๊ะของเราจะมีผิวที่เป็นเรียบๆแบนราบแบบนี้เรียกว่าส่วนของระนาบหรือระนาบนั่นเองนะคะดังนั้นพื้นที่เป็นแบนราบเรียบๆแบบนี้ให้นักเรียนเข้าใจตรงกันเลยว่านี่คือส่วนของระนาบนะมีตรงไหนอีกบ้างนักเรียนลองดูรอบๆตัวนะคะไม่ว่าจะเป็นกำแพงบ้านของเราใช่ไหม ตู้เสื้อผ้าเห็นไหมถ้าตู้เรียบๆแบนๆแบบนั้นก็เป็นส่วนของระนาบประตูนะคะนักเรียนต้องจำได้และรู้จักแล้วนะคะว่าส่วนของระนาบเป็นอย่างไร 1.2 จุดนี่ง่ายเลยใช่ไหมคะจุดก็เป็นลักษณะจุดลงไปจุดวงกลมเล็กๆอย่างนั้นนะคะเพื่อบอกว่าที่ตั้งอยู่ตรงไหนเนาะจุดก็คือเคยใช้ในแผนที่ถ้านักเรียนสมัยนี้ยุคนี้ก็จะชอบพูดกันว่าปักหมุดเนาะแต่จริงๆแล้วในแผนที่นะคะเขาจะใช้เป็นสัญลักษณ์จุดเพื่อแสดงจุดของสถานที่นั้นว่าอยู่ตรงไหนนะคะต่อไป 1.3 ส่วนของเส้นตรงส่วนของเส้นตรงก็เป็นยังไงคะลักษณะหน้าตาก็เป็นเส้นแบบนี้ใช่ไหมคะมีจุดหัวท้ายแบบนี้บอกว่าบอกตำแหน่งชื่อของจุดด้วยนะคะต่อไป เส้นตรงเส้นตรงลักษณะเป็นลูกศรทั้งสองฝั่งแบบนี้นะคะสามารถยาวต่อไปอีกได้นะแล้วก็ 1.5 รังสีค่ะรังสีมีลูกศรอยู่แค่ฝั่งเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนอย่าสับสนระหว่างรังสีกับเส้นตรงนะรังสีมีหัวลูกศรแค่ฝั่งเดียวเท่านั้นและมาดูต่อกันที่มุมค่ะมุมมี5ชนิดดังนี้นะคะ 1 มุมฉากมุมฉากเป็นลักษณะยังไงคะตั้งฉากใช่ไหมสัญลักษณ์ตั้งฉากเป็นยังไงอย่าลืมไปทบทวนมาด้วยนะคะมุมฉากกลางกี่องศาคะ90 องศามาถึงตรงนี้แล้วนักเรียนต้องตอบได้แล้วนะคะ 2 มุมแหลมมุมแหลมก็คือมุมที่กลางน้อยกว่า90 องศานั่นเองลักษณะแหลมๆใช่ไหม 3 มุมป้านมุมก้านก็คือมุมที่กลางมากกว่า90 องศาแต่น้อยกว่า180 องศานะคะ 4 มุมตรงมุมตรงก็คือตรงๆเลยกลาง180 องศานั่นเอง 5 มุมกลับมุมกลับก็คือมุมที่กลางมากกว่า180 องศานะคะ เมื่อเรารู้จักมุมเราก็ต้องสามารถหาขนาดของมุมได้ซึ่งเราสามารถหาขนาดของมุมได้โดยใช้เครื่องมือวัดขนาดของมุมที่เรียกว่า protractor ซึ่งมีอยู่แบบ2ชนิดด้วยกันนะคะที่ teacher ให้นักเรียนดูในคลิปแล้วนักเรียนเคยเรียนแล้วต้องรู้จักแล้วนะ protractor มี2แบบนะคะเป็นแบบชนิดครึ่งวงกลมและแบบชนิดสี่เหลี่ยมผืนผ้าแล้วแต่ถนัดใช้นะคะแต่ส่วนใหญ่เรานิยมใช้แบบชนิดครึ่งวงกลมนะคะ และหัวข้อที่2รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นคือมุมทุกมุมกลาง90 องศานั่นเองค่ะและในหัวข้อที่3ที่เราเรียนไปก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมคะและรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเป็นรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมฉาก ที่มีด้านทุกด้านยาวเท่ากันนะคะ รูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็จะมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและอีกรูปหนึ่งก็คือรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือมีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันแต่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนั่นเอง สรุปอีกครั้งหนึ่งรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากมีรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสและรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า จากนั้นนักเรียนก็ต้องแยกให้ออกว่ารูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั้นมีด้านทุกด้านยาวเท่ากัน ส่วนถ้ารูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะมีด้านที่อยู่ติดกันยาวไม่เท่ากันนะคะ แยกให้ออกนะ จากนั้นสิ่งที่เราต้องรู้จักเพิ่มเติมก็คือเครื่องมือที่ใช้สร้างรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนะคะ teacher สอนไปแล้วแหละ มีโปรเจคเตอร์นะคะ แล้วก็ไม้ฉากเพื่อที่เราจะได้สร้างมุมที่กลาง 90 องศาได้เพื่อ ให้เกิดเป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั่นเอง นักเรียนอย่าลืมนะว่าวิธีการสร้างต้องทำอย่างไร ถ้าจำไม่ได้ให้ย้อนกลับไปดูคลิปที่ teacher เคยสอนไว้แล้วนะคะ เมื่อเรารู้จักรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากแล้วเราก็มาหาความยาวรอบรูปของสี่เหลี่ยมมุมฉากกันต่อใช่ไหม วิธีการหาความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็ทำได้ง่ายๆโดย ผลบวกของความยาวของด้านทุกด้านของรูปสี่เหลี่ยมนั่นเอง ก็นำความยาวในแต่ละด้านของรูปสี่เหลี่ยมมาบวกกัน เราก็จะทราบแล้วว่าความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นคือเท่าไหร่นะคะ นอกจากเราจะหาความยาวรอบรูปของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากได้แล้ว เราก็ยังหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากกันด้วย ซึ่ง teacher พูดถึงสรุปการหาพื้นที่หลายคลิปหลายรอบแล้วเนาะ นักเรียนน่าจะจำกันได้แล้วนะคะว่าสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากนั้นคืออะไร นะคะ สูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งก็เป็นรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือใช้ความยาวของด้านกว้างคูณความยาวของด้านยาวนะคะ ส่วนพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็นำความยาวของด้านคูณด้วยความยาวของด้าน หรือสรุปง่ายๆก็คือพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมมุมฉากก็เท่ากับผลคูณของความยาวของด้านที่ติดกันนั่นเอง ด้านคูณด้านนั่นเองค่ะ นักเรียนต้องจำให้ได้และนำไปใช้ให้เป็นด้วยนะคะ เพื่อที่เราจะไปต่อยอดในการเรียนขั้นสูงๆต่อไป นี่คือพื้นฐานในการเรียนรูปเรขาคณิตที่นักเรียนจะต้องรู้จักแล้วนะคะ จากนั้นเมื่อเรารู้จักแล้วไปทำแบบทดสอบกันเลยค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ teacher จะให้นักเรียนทำแบบทดสอบประจำหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ทำลงในหนังสือแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์ หน้าที่ 95 ถึง 98 มีทั้งหมด 20 ข้อค่ะ โดยวิธีการส่งนะคะให้นักเรียนส่งที่ LINE ส่วนตัวของ teacher เลยนะ เพราะว่า teacher จะให้รางวัลสำหรับคนที่ทำส่งและถูกมากที่สุดเป็นคนแรกนะ ใครที่ทำส่งและถูกมากที่สุดเป็นคนแรก teacher จะมีรางวัลให้นะคะ และอย่าลืมใส่ชื่อจริง นามสกุล ชั้นเลขที่ก่อนส่งงานให้ teacher ทุกครั้งด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ teacher ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย และในแบบทดสอบนะคะอยู่ในหน้าที่ 95 96 97 และ 98 นะคะ หน้าตาแบบทดสอบเป็นอย่างนี้นะ อย่าทำผิดหน้ากันนะคะนักเรียน และนี่ก็คือหน้าที่ 97 และหน้าที่ 98 นะคะ ให้นักเรียนตั้งใจทำเลือกตอบเพียง1ข้อเท่านั้นนะคะ เลือกข้อที่ถูกต้องที่สุด และขอให้นักเรียนได้คะแนนดีๆนะคะ สู้ๆค่ะนักเรียน